โอเคสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ที่บึงหนองบอนรอบสองเอาเฮ้ยนี่เอามาเลยถ่ายกล้องนะ
นะครับ
ครับเอามาให้พี่แลมโบ้ถ่ายให้ โอเคครับขอบคุณนะก็เราไปเรียบร้อยไปดูอุโมงค์มาเรียบร้อยก็มาแวะดูบึงหนองบอนเมื่อกี้ยังไม่ดูบึงหนองบอนนะครับให้เห็นชัดเจนมีกีฬาทางน้ำนะเมื่อกี้เราก็ไปวิ่งต่อไปสุขุมวิท101/1ไปดูอุโมงค์จนจบ นะครบถ้วนกระบวนความแล้วก็นั่งรถตู้กลับมาเพราะมันไกลเนาะก็เลยนั่งรถตู้ก็มาดูบึงหนองบอนทีเผื่อพวกเราไม่เคยมานะครับบึงหนองบอนก็ตั้งอยู่ท่านผอ. นี่เป็นผอ.ใช่ป่ะ
เป็นหัวหน้าศูนย์ครับผม
หน้าศูนย์อยู่ตั้งอยู่ไหนอธิบายอีกทีสถานที่ตั้ง
สถานที่ตั้งอยู่ซอยเฉลิมพระเกียรติ 43 ครับผมข้างสวนหลวงร.9 เลยครับ
ครับท่านสีหนองเก้านะหรือไม่ก็
ครับผม
search Google Map ก็ได้
ครับ
ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอน
ถึงเลยครับ
นะครับถึงเลยแล้วก็มีอะไรบ้างกิจกรรม
กิจกรรมมี กีฬาทางน้ำมี
อธิบาย
SUP board นะครับเป็นที่นิยม
SUP board คือ
SUP board คือลักษณะการบอร์ดอยู่กับน้ำแล้วเราจะยืนพายอยู่ด้านบนครับผม
อาจารย์ระวังเชือกนะอาจารย์
โอเค
แล้วก็มีเรือใบนะครับเรือใบสอนมีวิทยากรทีมชาติสอนให้เลย
นี่บึงหนองบอนนะเอาพี่พยายามหลบหน่อย
ครับ
โอ้กว้างขวางนะเนี่ย
ส่วนใหญ่พวกพาย SUP board เนี่ยอาจารย์เขาต้องไปพายทะเลหรือแม่น้ำนะแต่จริงๆที่นี่พายดีมาก
ดีไหมครับเพราะว่าบึงมันนิ่งนะ
ดีเพราะน้ำมันนิ่งแล้วก็มีคนสอนด้วย
ครับมีคนสอนไหม
แล้วก็เบิกอุปกรณ์ได้หมดคือไม่ว่า
ครับ สอนฟรีครับผม
แถมฟรีด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
สอนด้วยครับผม
ค่าสมัครผมเสียค่าสมัคร40
แล้ว
บาทเองครับ
40 บาทต่อปีอะครับ
ต่อปีต่อปี
ครับเรียนฟรีตลอดครับ
โอ้เรียนฟรีตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ครับนี่อาจารย์
แล้วคนแน่นไหมเนี่ย
ไม่นั่นผมมาวันธรรมดามี
เดี๋ยวเดินไปหน่อย
ต้องมาวันธรรมดาครับเสาร์อาทิตย์
อาจารย์
เสาร์อาทิตย์แน่นนะ
ลงนี่เชือก
นั่นครับจะต้องแย่งกันลงทะเบียนผ่านออนไลน์ครับผม
เอาจริงดิออนไลน์มาก่อน
ครับออนไลน์มาก่อน
ออนไลน์ผ่านยังไงฮะ
เข้า Google Form ครับผม
Google Form
ครับผมที่เพจของศูนย์กีฬาบึงหนองบอนเลยครับ
เข้าเพจศูนย์กีฬาบึงหนองบอนนะครับแล้วก็
ครับผมแล้ว สมัครจองลงทะเบียนจองครับ
ลงทะเบียนจองเวลา
โหแน่นเลยเหรอ ถ้าบอก
ที่เขาลงจองแน่นครับเสาร์อาทิตย์นี่ต้อง
แต่ถ้าวันธรรมดาไม่มีคนเลยอาจารย์น้อยมาก
ครับวันธรรมดาจะต้องดีกว่าถ้าเลี่ยงมา
เฮ้ยมี คนไปทำโชว์หน่อยได้ไหม
ได้ผมโชว์ได้แต่ถ้าเขา
เขามีคนมีครูอยู่ไหมเนี่ยมายัง ไม่จะได้เป็นตัว
น่าจะมีใครถ้าอนุญาตอะใครก็พายได้มันง่าย
ไม่ใช่เดี๋ยวเผื่อเขามีคนอยู่ก่อนว่านี่ยังไม่เปิดใช่ไหม
ครับผม
เขาเปิด 11 โมง
ครับผม
อ๋อเปิด7 โมงเหรอ
ครับเพราะศูนย์เปิด 10:30
แต่จริงๆจริงๆพี่ไม่เปิดเช้าหน่อยอะ
เดี๋ยวปรับเวลาหน่อยบ้าง
เพราะว่า 11 โมงนี่มันแดดร้อนมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าอีกทีนึง
ครับต้องปรับเวลาแล้วก็เรื่อง
ถ้าพอพายโชว์หน่อยดิหัวหน้า
ได้ครับผม
อ้าวหัวหน้าพายโชว์หน่อยเดี๋ยวตกน้ำโชว์เลย
ระวังลื่นนะครับ
แล้วเนี่ยนี่ทางลาดไปนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมคนกับอุปกรณ์ก่อนนะครับผม
ครับ
ได้ให้คนชาวบ้านไอ้ประชาชนดูหน่อย
ครับผมเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์
ตอนนี้ยังอยู่บึงหนองบอนอยู่ครับผม
นี่มาปิกนิกกันขออนุญาตถ่ายไลฟ์ได้ไหมจ๊ะ ปิกนิกกันเลยน่ารักมากเลย
นี่กลัวกดอะไรนะเขาเรียกกดอะไรนะ
PPA อะไรอ่ะ
PPA
กินอะไรกันนี่วันนี้
ขออนุญาตก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าน้องเรียนอยู่ไหนเนี่ยฮะ
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียนที่ไหนครับ
โรงเรียนสกล
โรงเรียนสกล
รู้จักผู้ว่าไหมครับรู้จักผู้ว่า
ใครครับลูกเนี่ย
ไม่รู้จักหรอกเอาแล้วมาทำอะไรกันเนี่ย
ใครลูก
ก็เป็น แม่บอกว่าเป็น
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร แล้วมาได้เช้าเลยเหรอเนี่ย
อันนี้คืออาจารย์ครับผม
กินข้าวกันเหรอเนี่ยหรือไง
ค่ะมาวิ่งค่ะ
อ๋อวิ่งโอ้ยลมเย็นมากเลยวิ่งขึ้นสะพานไปเนี่ย
บ้านสวยนะ
อันนี้มีสะพานที่ชันดีนะสะพานสวยเลย เขาเรียกสะพานอะไรเนี่ย ไม่ สะพานท้อถอย สะพานท้อถอยว่าสะพานชันมากสวยงามนะอยู่บนนี่บึงหนองบอนนะครับเป็น แหล่งมี3บึงต่อเนื่องกันนะอยู่บึงก็น้ำเยอะเลย8 ล้าน 7 ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับ แล้วก็มีสะพานที่เดินข้ามสะพานชันนิดหน่อย พวกนักวิ่งก็เป็นสะพานท้อแท้เนาะ ใช่ป่ะท้อแท้ไหม
ท้อแท้ครับอาจารย์
ท้อแท้เหรอ
ขึ้นมานี่เอ็นขึ้นหน้าแข้งเลยอ่ะ
เอ็นปูดเลย ดีก็วิ่งไปวิ่งกลับเนี่ยตั้ง10 รอบ
เนี่ยครับแล้วซ้อมเนี่ยครับ
สวยนะบึงหนองบอนนะ
เทรนได้เลย
แล้วก็มีโอ้ลมเย็นสบายเลยครับ ไม่มีมลพิษเลยอากาศดีเย็นนะเราวิ่งมาแล้วเราก็มาเดินเล่นอยู่ริมบึงก่อน เนี่ยครับสถานที่ธรรมชาตินะที่มีคุณค่านะ กีฬาทางน้ำเดี๋ยวคงต้องโปรโมทให้คึกคักขึ้นนะ ก็สมาชิก40 บาทต่อปีใช่ไหม แล้วก็ที่เราต่อปีนะฮะ แล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์มาได้แต่เสาร์อาทิตย์วันนี้อาจจะแน่นนะครับพวกเราถ้ามาก็มาดูก่อนมาดูลาดราวก่อนก็ได้ครับ เข้ามาบึงหนองบอนแล้วก็ไปสวนที่เอาสุนัขมาด้วยนะมาด้วยได้ ไม่รู้ว่าพี่ชายผมมาป่ะเดี๋ยวไปดู
พี่ชายมาครับมาตั้งแต่6
ฮะ
โมงแล้วครับ
ใครนะ
พี่ชายอาจารย์มา
มาแล้วเหรอมาวันนี้เหรอ
พี่หมอมาอยู่แล้วครับ
ปกติไม่ได้มาวันนี้
อาทิตย์ที่แล้วผมก็มาชนกำปั้นกับพี่หมอ
อ๋อ
เขาบอกว่าจะระวังเก็บลิขสิทธิ์มา
ดีครับ ครับ เมื่อกี้ก็มีคุณป้ามาร้องเรียนเรื่องโรงแบบน้ำเสียที่บึงหนองบอนนะฮะก็ดูให้อยู่นะครับ แต่คุณป้าท่าทางจะอารมณ์โกรธนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับใจเย็นนะมีอะไรก็คุยกันผมก็รับฟังทุกอย่างแหละ นะครับ มาแล้วครับแนะนำตัวหน่อย สวัสดีครับนี่เป็นครูเหรอ
เป็นนักเรียนเล่นครับผมเป็นครูด้วยครับผม
อ๋อแล้วเล่นแข่งไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับผม
นี่เตรียมตกน้ำไหมเนี่ย ไม่ต้องเตรียมไม่ตกแน่
ระดับนี้ไม่ตกแล้วขึ้นไม่ค่อยมีอาจารย์
โอเคเอาไปดูหน่อย โอ้วันนี้เรามีครูมาให้ดูเลยนะฮะ แล้วอย่างผมไม่เคยเล่นเนี่ยยากไหม
ไม่ยากครับผม
ไม่ยากอาจารย์
แล้วต้องตกน้ำไหม
อาจารย์นั่งไม่มีตกถ้านั่งนะ ถ้ายืนไม่แน่
โอ้โหวันนี้เราแบบ มา on tour ฮะ
แต่เขาไม่ให้อาจารย์ลงนะต้องมีชูชีพ
ผมไม่ลงหรอก
ถ้าไม่มีชูชีพลงไม่ได้
ผมไม่ลงอันนี้ผมเดินได้ไหมเนี่ยเดินได้ไหมตรงนี้
ได้ครับได้
เดินได้ไหมอันนี้เราเดินบนแพนะ ระวังลื่นหน่อย เขารับได้วันละกี่คนครับครู
ก็แล้วแต่คนจองคิวเข้ามาครับแต่เต็มที่จะประมาณ5 คนครับ
5 คนต่อช่วงเวลา
ใช่ครับ
และคิวหนึ่งกี่นาที
5 คนหมายถึงช่วงเวลาที่สอนนะครับ
อ๋อ โอ้นี่มันขยโยกขยเยกเหมือนกันนะเนี่ย พวกเราอย่าเวียนหัวนะ
คือผมมีอุปกรณ์เองผมก็เอาอุปกรณ์มาเล่นเลย
ได้เหรออุปกรณ์เองเล่นได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาลงได้
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือตัวบอร์ด
ฮะ
อันนี้ยืนได้ไหมหรือว่าต้องนั่ง
ยืนได้ยืนได้
คิวดีก็ยืนได้อาจารย์
อ๋อ
คิวดีๆ balance ดีๆก็ยืนได้
นี่ถ้าผมเอาชูชีพมาผมจะโชว์ซะหน่อย
ผมเห็นผมก็ตกน้ำแล้วเนี่ย
โอ้ยผมมีครับนู่นมีชูชีพ ถ้ามีชูชีพมานี่ผมจะโชว์ซะ
หมูอย่า
โอ้เดี๋ยวมีนะครับชูชีพมาแล้ว
นะเคยผมพายผมมาพาย
นี่นะทางเลือกของคนกรุงเทพนะ
มีไงที่มี
ตกลง 40 บาทต่อปี
อาจารย์จะลงไหมครับหรือว่า
ผมไม่เอา ไม่เอาให้คนพี่ลงก็คือเทียบ
ที่ลงนะครับผมก็โอเค ดึงตัวบอร์ดเข้าหาเรานะครับผมแล้วก็
ดูตัวบอร์ด
ก้าวเท้าที่เราถนัดก่อนนะครับก็คือซ้ายนะ
นี่แหละมันจะล้มลงกันตรงนี้แหละทัศนากร เอาตูดหย่อนลงไป
ก็กลับก่อนนะครับผมให้ตัวเรารู้สึกว่ามัน balance กลับก่อนนะ
คือจุดนี้มันเป็นจุดกึ่งกลางจุดที่นี้เป็นจุดกลางของบ่อ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นยืนจะต้องยืนอยู่ตรงจุดกึ่งกลาง
โอเคเรารู้สึกว่า
ดูตรงกึ่งกลาง
ครับ
เราทรงตัวได้แล้วเราก็ยื่น
ยืนเลยเหรอ
แค่นี้เอง
แค่นี้นะ
ครับผม
ก็ล่วงเนี่ยมั้ง
แต่จริงๆถ้าคนพายไม่เป็นเขาก็จะนั่งพายอาจารย์
ใช่ครับ
คือจะนั่งพายจะไม่คว่ำ
อ๋อยืนดีกว่านั่งดีกว่า
ยืนมันเร็วกว่ายืนเร็วกว่า
ใช่
ยืนไปเร็วกว่า
ใช่ครับเพราะพายมันเหวี่ยงได้เหวี่ยงได้ไกล
อ่ะ ให้ครูลองพายหน่อย ก็
ถ้าเราจะไปขวาแล้วก็ไปซ้ายไปซ้ายไปขวาจะสลับกันอยู่แค่นี้
สลับกัน แล้วมันเสีย balance ไหมเนี่ย
ถ้าเราชินแล้วเราจะไม่เสียเราจะควบคุมได้ครับผม
อ๋อแล้วแต่ว่าวิธีซ้ายขวาคือเอาพายเอา
ใช่ครับผม
ไปหน่อย
ซ้าย
เอาเลี้ยวซ้ายทำไง
จะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับก็จะมีสองวิธีครับผมจะไปขวาก็ได้หรือจะดันน้ำออกก็ได้ครับผม
ก็คืองัด
อ๋องัดเอา
ง่ายกว่างัดง่ายกว่างัดง่ายกว่า
อ๋อหมุน
พายยากพายมันจะกว้าง
เด็กกี่ขวบเล่นได้นี่
8 ขวบขึ้นไปครับผมความปลอดภัยเพราะว่าน้ำลึกถึง30
8 ขวบขึ้นไปนะ
เมตรครับผม
เฮ้ยน้ำลึก30 เมตรเลย
ครับผม
ครับรับน้ำนะอาจารย์
โอ้โห
มีน้ำลึก
บึงรับน้ำ
แต่ว่าแต่ก่อนมันเป็นขุดดินขายมั้งตรงเนี้ย
ตรงนี้ประมาณ10 เมตรนะครับ
10 เมตรนะครับโอเคก็ต้องมีสวมชุดชีพทุกคนนะ
ตรงนี้ทุกคนครับ
ใช่ครับต้อง
แต่ถ้าเกิดมีอุปกรณ์มาเองลงได้
ลงได้ครับผม
ลงที่นี่เหมือนกัน
ที่นี่เหมือนกัน
ต้องขออนุญาตก่อน
ขออนุญาตก่อนมีบัตรคิวต้องจองคิวโค้ดเหมือนกันครับ
คือไปรับบัตรคิวตรง
ต้องจองคิวนะ
อาคาร ครับผม
ครับผม
ต้องลงทะเบียนแล้วรับบัตรคิว
อันนี้ในกรณียืนพายนะครับผม
นั่งพายยังไงบ้าง
ใช่ถ้านั่งพายก็
ครูไม่ต้องตกน้ำโชว์นะ
โอเคครับผม
ส่วนใหญ่จะอย่างนี้ส่วนใหญ่จะอย่างนี้โชว์
ก็ประมาณนี้ได้
ครับ
อย่างนี้ง่ายกว่า
หรือว่าเอาเท้าลาน้ำก็ได้แล้วแต่คนถนัดแต่ส่วนใหญ่จะ
เอาเท้าลาน้ำไม่ค่อยดีนะ
ใช่
มือไม่พายแต่เอาเท้าลาน้ำ
ก็เหมือนกันรูปแบบการพายก็เหมือนกันครับผม
แต่นี่มันจะเมื่อยนะนั่งคุกเข่าเนี่ย
ใช่ครับผม
เฮหมูนั่งอะไรเฮหมู
ผมก็นั่งนะเพราะผมกลัวตก
แล้วนั่งราบเลยไหมนั่งราบเลยไหม
แต่ ก็เวลายืนได้ก็ยืน
นั่งราบเลยก็ได้ครับผม
เอาเท้าลาน้ำไป
ใช่ครับผม
จริงๆนั่งขัดสมาธิก็ได้อาจารย์นั่งยังไงก็ได้นั่งเอาขา
ใช่ครับผมขัดสมาธิหรือว่านั่งแบบไหนได้หมดเลย
ยืดไปก็ได้
อ๋อเด็ก8
ไม่
ขวบขึ้นนะ
วันนี้ผมคงไม่นั่งขัดสมาธินะเพราะเดี๋ยวเปียกตัว
ครับ
อ๋อเปียกเหรอ
ขัดสมาธิแล้วมันติดน้ำ
ใช่ครับผม
แล้วครูต้องสอนถึงเย็นเลยเนี่ย
ก็มันจะมีรอบครับผมถ้าเป็นรอบสอนจะเป็นรอบของช่วงบ่ายครับผม
อ๋อ แต่คนมาก็ต้องแต่งชุดว่ายน้ำมาเลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับผมแต่ของ
ชุดกีฬาอย่างนี้ได้อาจารย์
แต่โอกาสตกกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าคนเริ่มใหม่เลยเนี่ยตกทุกคนไหม
ตกทุกคนดีกว่าครับผม
โอเคตกทุกคนนะมันเตรียมตัวมาเลยนะ มีชุดมีที่แบ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
ครับมีที่เสื้อผ้ามีชุดให้ฮะเพียงแต่เตรียมชุดของตัวเองมาเท่านั้นเอง
มีห้องอาบน้ำที่ตะกี้อาจารย์อาบน้ำ
อ๋อครับแล้วต้องสมัครสมาชิกเลย
ครับสมัครสมาชิกเลยครับ
40 บาททำไมต้องเก็บด้วยไม่เก็บได้ไหม
ก็อยู่ที่นโยบาย
ไม่ได้เป็นนโยบาย
ผม ว่าเก็บมาสกรีนคนนะที่ว่าตั้งใจมา
นะครับเพราะตอนนี้เป็น
แสดงความตั้งใจได้40
ระเบียบครับ
บาทก็ไม่เยอะนะเดี๋ยวคงมีแบบระบบถ้าไม่มีก็ออกให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดู
คายักก็มีอาจารย์
อ๋อมีคายักมีอะไรอีก
แล้วมันมี windsurf ด้วยครับตอนนี้
จริงๆเขามีเมื่อก่อนเนี่ยลูกชาย
windsurf มีครับผม
ตอนนี้ windsurf ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ลูกสาวเพื่อนผมเนี่ยมาเรียนเรือใบที่นี่
ยังมีอยู่ครับ windsurf
windsurf ต้องมาเดือนไหนถึงจะมี
มาเรียนเรือใบที่นี่นะอาจารย์
อ๋อ
ลมแรงหน้าหนาว
หน้าหนาวครับผม
เนี่ยคายักตรงนี้
หน้าหนาว
สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ
ตะกี้ชื่อสะพานได้ยัง อาจารย์
สะพานอะไร สะพานอะไรจ๊ะ
สถิตวลีสะพานนี้ชื่อสถิตวลี
สถิตวาลีครับสถิตวาลี
สถิตวารีอยู่กับน้ำ
ที่ตะกี้เราว่าท้อถอยนี่เราพูดเล่นนะเดี๋ยวคน
เหมือนสะพานโกลเด้นเกตเลยเนี่ย
สะพานสถิตวาลี
สะพานสถิตวารีอยู่กับน้ำ
แต่สวยมากนะอาจารย์ขึ้นไปข้างบนนะมองมาแบบวิวแบบโอ้โหวิวพาโนรามา
โอเคโอเค ได้แต่ว่าเหนื่อยตอนขึ้นพี่รอพอเรียบร้อยดีไหมครับ ว่ายน้ำเป็นเปล่า เคยช่วยคนไหมเนี่ย ไม่เคยช่วยเหรอ อันนี้เป็น lifeguard เหรอจ๊ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เหรอแล้วเรามี lifeguard ไหม
มีค่ะ
มี lifeguard คอยดูตลอดนะ
ค่ะ
โอเคนี่คือท่าเรือ แล้วมีเรือนี่เรืออะไรนะ
อันนี้จะเป็นเรือคายักประเภท touring
คายัก
คายักคือนั่งสองคน
ใช่ค่ะ มีประเภทหนึ่งที่นั่งสองที่นั่งสามที่นั่ง
อ๋อนี่นักวิ่งยังวิ่งไม่จบนะเนี่ย
อ่า
แรงเยอะเนี่ยเมื่อกี้วิ่งมาด้วยกันมาใช่ไหม
ค่ะ
มีสองที่นั่งกับหนึ่งที่นั่ง คายักมีกี่ลำเนี่ย
โอ้เยอะเยอะอาจารย์ดู
แล้วมี20 ลำครับผม
ยี่
20 ลำแล้วก็ไอ้
ครับผมเพราะอีกส่วนหนึ่งไปใช้ที่คลองโอ่งอ่างด้วยครับ
อ๋อของ
ครับผม
อ๋อเอาไปใช้ขององอ่าง
อ่าง
ครับผมดึงจากที่ตอนนี้ที่ลงมาก็10
โอเคโอเค
ลำครับ แล้วก็เก็บอีกส่วนหนึ่งเตรียมพร้อมสำหรับวันที่1
โอเค ครับ
ถึง 15นี้ที่จะใช้ที่คลองโอ่งอ่างครับ
อ๋อมีงานใช่ไหม
มีงานครับผม
อ๋อโอเคครับ
จริงๆมันมี windsurf ด้วยนะครับอาจารย์
แล้วมัน อ๋อ windsurf มันอยู่ไหนเนี่ย
windsurf ต้องเป็นหน้าหนาวถึงจะลมแรงถึงจะเล่นได้
อ๋อ ครับโอเคนะแล้วก็เป็นทางเลือกของพวกเรานะ
ส่วนใหญ่พวกนั้นมันจะเล่นทะเลที่มีคลื่น
ผมว่าจริงแล้วมาไม่ต้องอะไรนะมาปิกนิกก็ได้นะ
ครับส่วนใหญ่มาปิกนิกเสาร์อาทิตย์นี่จะ
น้ำนิ่ง
เต็มเลย เต็มปูเสือ
ปูเสื่อกินส้มตำกันไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียว
ปูเสือยาวครับครับผม ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยครับ
ไม่มี
โอ้โหแล้วมีร้านขายอาหารข้างในไหม
ข้างในนี่มีครับผม
ต้องเอามา
ต้องมาครับผม
โอเคแต่ก็ดีนะบรรยากาศดีนะฮะเนี่ยแหละโล่งๆสบาย
อาจารย์วันไหนมาพายดูไง
ช่วงเย็นๆ
ช่วง
ได้ครับผมก็ไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่นะ โอ้เป็นจุดถ่ายรูปด้วยนะเนี่ย สวยงามครับพวกเราบึงหนองบอนนะครับบึงหนองบอนก็อยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติ
ที่นี่ไอ้ตัวเงินตัวทองเยอะไหม
53ใช่ไหม
เยอะมากครับ
เยอะมาก
ฮะ
53 43นะ
43ครับ
แต่ก็คงไม่ถึงขนาดหล่นไปแล้วโดนมันกัดหรืออะไรเงี้ย
เข้ามา
ไม่ขนาดนั้นครับ
มันกลัวคนมากกว่านะ
ครับผม
โอเคนะบ่ายๆเย็นๆก็มาเที่ยวกันนะ
เอ๊ะอาจารย์สวนลุมเราก็น่าจะเอาคายักมานะ
เดี๋ยวดูก่อน ได้ครับแต่นี่มันกว้างกว่ากันที่นี่
ใช่ใช่ที่นี่กว้างกว่าเยอะ
กว้างกว่าครับ โอเคครับขอบคุณมากนะหัวหน้าเรียบร้อยดีนะ
ครับผมเรียบร้อยดีครับ
ตกลงวันธรรมดาคนน้อยกว่า
คนน้อยกว่าครับเพราะช่วงกลางวันนี่จะไม่ค่อยมีคนครับผมนอกจาก
น้อยกว่าเยอะ 2 อาทิตย์
อ๋อ
ผู้สูงอายุจะมาช่วงกลางวันครับ
ที่แล้วผมมามีอยู่3คน
แต่เสาร์อาทิตย์นี่แน่นเลย
เสาร์อาทิตย์นี่
มีอยู่ 3คนคือผม
ที่นี่
5 นาทีนี่จองเต็มแล้วครับจองเรียนนะครับ
เมียผมแล้วก็ลูกผม
อ้าวเหรอ
ครับ
เปิดทุกวันเปิดตอนเช้า
เปิดทุกวันครับผม
ไม่จองข้ามวัน
โอ้ถ้าหมดนี่รับรอง
ไม่จองข้ามวันนะจองข้ามวันไม่ได้เดี๋ยว
ว่าคิวโรงเรียนกันเยอะแยะ
แล้วเปิดกี่โมงเปิดจองกี่โมง
เปิดจอง8 โมง 8:30ครับ
วันนี้เต็มไปแล้ว
เต็มไปแล้ววันนี้เต็มไปแล้วครับ
โอเคไม่เป็นไรมาปิกนิกก็พอโหลมเย็นสบายนะอากาศดีที่จอดรถได้ไหมครับเสาร์อาทิตย์
แค่วันนี้ตอนเช้าก็ที่จอดรถลำบากแล้วครับนี่ทยอยออกแล้วเพราะเมื่อเช้านี้ก็มีวนเจ้าหน้าที่เอง
อาจารย์มาจาก
อ๋อ
บางทีต้องวน 2-3 รอบกว่าจะได้จอดครับ
แล้วมีรถเมล์ไหมตรงนี้
รถเมล์ไม่มีครับผม
ไม่มีนะโอ้ลำบากหน่อยนะ
ครับ
โอเค
มี2 แถวครับ
น้องแถวมา สวัสดีครับ มีจักรยานเหรอเนี่ยหรือว่า unicycle
ครับ
ขี่จักรยานนะฮะ
ขี่จักรยานครับ
โอเคครับ
เอาหัวหน้าชื่ออะไร
โอเคขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากหัวหน้า อาจารย์วิษณุเรียบร้อยดีนะ
ระวังลื่นนะ
อาจารย์วิษณุไอ้เรื่องลงบำบัดน้ำเสียก็
หลังๆมันฮิตกัน
ดูดีหน่อย
ทุกรีสอร์ทตามแม่น้ำตามทะเลหมดมีหมด
มองหน่อย คนบ่นเยอะเหมือนกันแบบนักเรียนมองนะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่ามัน
ผมก็ไปเล่นที่แม่น้ำ
สวัสดีครับนักวิ่งเหรอเนี่ย
1 2 3 1
คนนี้ใครนะ
ของหมูนะ
เทรนเนอร์อะไรคนนี้
ผมก็มาพายที่นี่ผม
ขออนุญาตถ่ายนะ ฟุตซอลเหรอ
ขออนุญาตถ่ายรูปทั้งทีมงานเลยได้ไหม
ฟุตซอลอยู่ไหนเอาถ่ายเลยมาเอาเลย
ขอบคุณมากครับ
อันนู้นใช่ไหมที่ลอยน้ำ
ขอบคุณมากครับ
อยู่ศูนย์อยู่ไหนนะจ๊ะ
ค่ะ
ศูนย์อยู่ไหนฟุตซอล
ปกติเราจะสอนตรงนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันชำรุดค่อนข้างเยอะค่ะก็เลย
อ๋อก็เลย เอ๊ะเห็นเขาบอกมีกีฬาฟุตซอลระหว่างชุมชนระหว่างเขตไหม
ก็เคยจัดอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้
ไปแข่งที่นั่นเหรออารีนาเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะฟื้นนะเดี๋ยวจะฟื้นกีฬาเขตมากขึ้น
ค่ะ
ระหว่างเขตสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายไลฟ์นะ
วันนี้พี่มาวิ่งเนี่ย
ไปวิ่งนู่นเลยไปดูอุโมงค์ส่งน้ำ โอเคครับ
ไม่ได้ถ่ายสักที
อ๋อมานี่เดี๋ยววันนี้
พี่เดี๋ยวนี้พวกไฟกลางคืน
ไฟมืดใช่ไหม
มืดมืดมืด
ก็มีคนบอกว่าอยากให้เปิดดึกหน่อยเปิดเร็วหน่อยดึกหน่อยอ่ะเชิญครับพี่มา
พี่เข้ามาดิ
โอเค เอาหวังฝากหน่อย
ครับได้ครับ
โอเคครับไปหวังมาเดินดูบรรยากาศ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับทุกคนไป มารอบสอง
ศูนย์กีฬาทางน้ำ
บรรยากาศดีนะหวัง
ครับผมดีมากเลยครับ
หวังพาคุณแม่มา
ผมมาสองครั้งละ โอ้โหชอบชอบชอบ
เดี๋ยวบังคับลูก
ลมดีและที่นี่น้ำมันนิ่งมันดีกว่าทะเลพายยากมาก
มาพี่น้องก่อนเนี่ยมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าง
โอเคไป
มีคลื่นแต่แม่น้ำมันยังไม่แรงเท่ากันอย่างสมมติผมไปพายเนี่ยไปพายกาญมันก็ยังพอได้
ลมเย็นมาก
แต่ผม
ลมดีมาก
ซื้อบอร์ดเรือมา ไอ้บอร์ดลมมันจะยากกว่านี้เพราะบอร์ดลม
จริงๆนะเขาบอกน้ำนิ่ง
อืมครับ
มันเบากว่านี้มันเบากว่านี้
พายง่าย น้ำจืดด้วย
แต่ว่าที่นี่ว่ายน้ำไม่ได้ครับเฮีย
ใช่บอร์ดนี้ดี
ไม่ได้ต้องใส่ชูชีพเพราะมันลึกมากไง
ใช่ครับ เจ้าหน้าที่แนะนำมา
ลึกมาก30 เมตร
เขาเป็นบอร์ด
โอ้
เพราะฉะนั้นต้องชูชีพสำคัญ
นี่ของไอ้ยี่ห้อซานโนวาที่เขามีโรงงานที่นั่นเลย
ไปขึ้นสะพาน
ครับไปครับ
อาจารย์ชวนขึ้นสะพาน
ต้นอยู่ไหนอ่ะ
บรรยากาศร่มรื่นครับคุณผู้ชม
เราไม่รีบสองสามโอเคไปขึ้นสะพานไป ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อะไรนะ มากล้องอยู่ไหนนะ ขอบคุณนะท่านหัวหน้า
สวัสดีครับพี่ถ่ายรูปใช่ไหมผมถ่ายให้ไหมครับ
โอ้ประชาชนเยอะแยะเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์จะเดินขึ้นสะพานกันนะครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
วันนี้วิ่งประมาณ 11 กิโลแล้วครับ 11 โลครับ
จะวิ่งต่อ
พอแล้วครับ
ไปดูสะพานหน่อย
ครับ
สะพานโกลเด้นเกตเหรอคะ
Good morning.
พ่อถ่ายเลยพ่อเอาหน้ากากออกเลย อาจารย์
เอาดิจ้ามาเลยมาเลยมาเลยไม่ต้องอนุญาตเลยมาเลย ถ่ายได้เลย
ถ่ายให้ไหมครับถ่ายให้ไหม ถ่ายให้ไหม ไปเลยครับเข้าไปเลยครับ เขาคู่ได้ไหมครับกล้องให้พี่เขานะครับ
ครับ
กล้องไหนครับเนี่ย ไม่ต้องตั้งเวลานะครับ
กล้องไหนอะ
กล้องไหนเจ้าของกล้องคือคนไหน
อันนี้พี่เพิ่งเข้าครับพี่เพิ่งเข้าฮะเข้าไปเลยครับ
ทั้งคนถ่ายทั้งตากล้องเยอะพอๆกันเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่บึงหนองบอนนะครับ สถานที่ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจร่มรื่นนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้กล้องอาจารย์หรือเปล่า
ใช่ครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตครับ
เอาดิ
กล้องมาเลยเปิดกล้องด้วยครับเปิดกล้องครับ
หลังจากที่เราวิ่งกันเสร็จเรียบร้อยไปตรวจงานมาเรียบร้อยตอนนี้ก็มาพักผ่อนหย่อนใจครับ มาชมความสวยงาม
กลางคืนไฟไม่หัวหน้าเขาบอกมันมืดเหมือนกันนะ
รอบบึงครับรอบบึง
แต่เราไม่ดูเราดูเฉพาะศูนย์กีฬา
ศูนย์ตรงนี้18 ไร่ฮะทั้งหมดมี400 กว่าไร่ครับ
แต่ตรงศูนย์กีฬามี
ศูนย์กีฬา18 ไร่ช่วงที่สั้นๆ
แค่เดินนี่ก็ชันมากแล้วนะ
ชัน
แต่บึงนี่ขอสำนักระบายน้ำใช้พื้นที่ครับผม แต่ก็จะมีปัญหาเล็กน้อยตรงที่ช่วงน้ำท่วมที่ต้องเอาน้ำคล่องน้ำแล้วน้ำ
เฮ้ยผมแข่งพายเรือได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
จะมีเทศกาลเนี่ย เรือพายอ่ะ
ดีอาจารย์
หรือไปชวนพวกแบบเรือจากต่างชาติมาแข่งกัน
ใช่ใช่จริงๆอ่ะอาจารย์ ผมว่ากิจกรรมพายซับเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันมีจัดแข่ง พายซับอ่ะนะอาจารย์แล้วมันง่าย
สวัสดีครับพี่ จักรยานใครเนี่ย
เช่าเข้ามา
เช่าเรา
50 บาท
เหนื่อยไหมเนี่ย
หน้าสวนใช่ไหม
มีจักรยานให้เช่าด้วยนะ
หน้าสวน
มาบ่อยไหมครับ
แต่สวนก็มีจักรยานให้ยืมนี่ใช่ไหม
ชั่วโมงละ2 ชั่วโมง50
2 ชั่วโมง50 บาท ดีนะที่จะแบกจักรยานมาก็มาเช่าได้
ปั่นชมวิวชิวๆนะครับ
ให้ครับผมสมาชิกให้แต่
มีให้
สมาชิกให้
ครับผมแต่เป็นลักษณะจักรยานที่ใช้ปั่นออกกำลังกาย
ปั่นออกกำลังกาย
สวัสดีครับแข็งแรงนะ
ไม่ใช่สวยงามอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ใช่แม่บ้าน
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับอ๋อนี่อยู่โรงขยะอ่อนนุช ตรงนี้คือจุดสูงสุด
ครับ
ถ่ายหน่อยหมด
ตอนเช้าฟ้าสวยครับตรงนี้
เนี่ยอาจารย์เนี่ยตรงกลางมีตากรุงเทพมหานครเลยอาจารย์
แป๊บนึงฮะ
คุณจะมาว่ายน้ำเล่นได้
ไม่ได้ครับ
ขอรูปนึงครับ
หนึ่งจริงได้ตีโซนให้ว่ายน้ำได้นะ
คือมันลึกแล้วมันมองพื้นไม่เห็นนะครับผมมันค่อนข้าง
ว่ายน้ำผมว่า
ไม่เหมือนน้ำสาครับท่าน
ไอ้พายเนี่ยมันใส่มีชูชีพมัน
ไม่พวกกันถ่ายตลอดเนี่ย
อาจารย์กล้องนี้กล้องนี้
โอเค
แต่จัดแข่งพายซับได้นะผม
โอ้นี่จักรยานเหนื่อยเลยเนี่ย
แข่งเรือได้ครับ
ครับเนื่องจากสะพานชันครับ
ลำบากไหม
เอเชียนเกมครั้งที่ 3 ครับต้องแข่งที่นี่
ถ่ายให้ไหมครับ
สมมติจัดอีเวนต์
สวยนะ
ทั่วไปเลยอะไรเงี้ย
สวยไหมหวัง
ครับ ใช่แล้วครับ
ต้องขอทางสำนักงานระบายน้ำครับ
คุณชมชอบไหม
เดี๋ยว
อ๋อ
เพราะ
แพนกล้อง
สำนักระบาย
บึง
ให้ดูนะครับ
น้ำ
ระบายน้ำ
คุณผู้ชม
อ๋อใช่ใช่
จุดชมวิวที่อยู่บนสะพานนะครับเป็นสะพานขึงสะพาน
ก็ศูนย์กีฬาครับสำนักระบายน้ำ
วันอาทิตย์ก็มาระวังจักรยานขึ้นมา
แขวนนะครับ
ใช้พื้นที่
นี่น่าจะคนญี่ปุ่นนะเนี่ย
ขอทั้งสองที่ใช่ไหมขอพื้นที่ทางน้ำกับพื้นที่ ในบึงหนองบอน อาจจะสามที่ใช่ไหม
ฮัลโหล เมเซเมเซ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ลมดีนะครับอาจารย์วันนี้
มีทวิกีฬามี
สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปด้วย
เอาเลยครับ
กล้องมาเลยครับผม
เอาเลยเอาเลย เทศกิจเหรอ
ครับ
แล้วมาทำอะไรเนี้ย
ก็มาวิ่ง วันนี้เป็นเวรหยุดพอดี
โอเคพักผ่อนนะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้อากาศดีนะ
ดีมากเลยครับ
สบายลมตึงเลยสวยอะน้ำ
เอ๊ะอาจารย์มันมีปัญหาหนึ่งนะอาจารย์ที่สวนลุม
จริงอยู่ทั้งวันได้เนี่ย
เวลาไอ้ที่เขาทำท่อหน้าสวน
เอเซเมเซฮัลโหล ได้ไง
คือรถมันเนี่ยมันมีเลนเดียวแล้วมันติดคนที่เข้าสวนลุมอ่ะนะมันติดกันบีบแตรกันลั่นเลยจริงๆสอนอนั่นกับรปภถ้าเปิดเช้าหน่อยนะ
เดี๋ยวดูให้ ได้ครับ ได้ครับ
มันก็ระบายเข้าไป
โอเคครับ
ไม่แต่ผมมีบอกแล้วแต่คือเราไม่ได้มี
ได้ครับ
อำนาจไง
เตรียมกล้องเลยครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถ่ายให้ครับผมเตรียมกล้องเลยครับจะถ่ายกับอาจารย์เตรียมกล้องนะ
จะถ่ายรูปไหมครับถ่
ถ่ายไหม
ถ่ายรูปไหมครับ
ส่งกล้องมาเลยครับ
เอาไทยหรอเนี่ย เอาไทย
เอาละครับ
ครับขอโทษครับ
ครับตอนนี้เราก็
เข้าใจว่าเกาหลี
ข้ามฟากมาอยู่ตรง เกาะกลางหรือที่ในบึงหนองบอนนะครับจะเป็นคล้ายๆเป็น แนวดินที่ยาวๆเข้ามา ตัดกับบึงนะครับดังนั้นเราจะเห็นบึงทั้งสองข้างเลยครับผม จุดนี้ก็ร่มรื่นครับ
โอ้มาข้ามเมืองเลยเนี่ย
แสดงว่ามาที่นี่ต้องมีอะไร ได้ครับภาพเดียวคืออาจารย์คนเดียวหรือว่า
อาจารย์ก็ทักทายกับประชาชนที่มาใช้บริการที่ ศูนย์กีฬาบึงหนองบอนนะครับ
โอ้สุดยอดแข็งแรงนะครับ เอาหวังถ่ายเนี่ยเดี๋ยวเรากลับละถ่ายมุมนี้สวยดีเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนาะ
ครับ
เข้าไปเลยครับ
ครับมุมนี้ร่มรื่นครับคุณผู้ชม
ได้เลยครับ มาบ่อยไหมเนี่ยอยู่กรุงเทพเหรอเนี่ย
เป็นอุโมงค์ต้นไม้ดังนั้นก็มาวิ่งออกกำลังกายได้ทั้งวันเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับผม
เชิญนะครับมาบ่อยไหมครับพี่ อ๋อดีครับต้องเอากล้องเลยให้เขาถ่ายนะอันนี้เหรอ อ๋อครับ จักรยานสูงสูงเนี่ย สูงเนี่ยขาอย่างไม่ถึงอ่ะ นี่ยังขี่จริงๆเขาต้องอย่างไม่ถึง
กล้องเจอกล้อง
<laughs> ครับ
ง่ายๆเห็นไหมกล้องเจอกล้องแล้วครับผม
ครับ
อนุญาตถ่ายรูปด้วย
ครับเชิญเลยครับ เอาวิ่งอย่างวันนี้หรือไง อ๋อดีอากาศดีนะ
บรรยากาศดีมาก
บ้านอยู่แถวนี้
อาจารย์
ไลฟ์อยู่
เช้า
ไลฟ์รอบสอง
ขออนุญาต
อยู่แถวนี้ไหมฮะ
นะครับอยู่แถวนี้ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอ
เดี๋ยวอีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์อีกมือหนึ่ง
มา
อ๋อนี่เป็นวิดีโอนะครับ
ก็เปลี่ยนเป็นกล้องสิ
เลื่อนนะเลื่อน
โอเคขอบคุณทุกคนนะ
ที่เดิมเนี่ยสำนักสิ่งแวดล้อมดูแล
ครับผมเจอกันนะไปเดี๋ยวเราเดินกลับแล้ว
อ้าวครับภาพคู่เขาขอภาพคู่อาจารย์นิดนึงเขายังไม่ได้ภาพคู่
เชิญครับมา
ครับผม
ไปชนหมัดไหม
ส่วนนั้นสำนัก
ครับ
ชนหน่อย
อ้าวชนหมัด
เอามือขวาเดี๋ยว
มือหนึ่งอีกมือหนึ่ง
ถูกแล้วมือซ้ายซ้ายอ่ะ โอเคครับแข็งแรงนะน่ารักมาก ค่อยๆไปนะ
ใช่ใช่
ขอบคุณนะ นี่มาดูจากไลฟ์เลย
ใช่ครับ
มาบ่อยไหม
อ่อนนุช80
ครับ หายเหม็นยังเนี่ยขยะ
ดูอาจารย์ทุกวัน
อ๋ออยู่บ้านผมอยู่ไกลไม่เหม็น
อยู่ไกลนะโอเคป้าเราเดินกลับ เห็นแล้วนะพวกเรามีโอกาสมาเที่ยวกันนะ มาวันนี้ก็ได้สวัสดีจ้าขอบคุณนะดูประชาชนด้วยนะครับ
ผมครับผม
เรียบร้อยดีนะจ๊ะทุกคน นี่ไปปิกนิกอยู่ไหมเนี่ยไอ้เนี่ยไปปิกนิกต่อไปไปเลย กลัวลงเหรอเนี่ย
จำชื่อลุงได้ยัง
ได้ครับ กล้องอ่ะ
ไม่กล้าบอก
ทำอะไรวันนี้ วิ่งเหรอวันนี้ โอเคครับขอบคุณนะครับ โอ้สวยงามนะผมว่าเดี๋ยวมาอยู่ตัวนี้นะหนังสือมาเล่ม ปูน้ำกินข้าวมานั่ง
อยู่ได้ทั้งวันจ้ะอยู่ได้ทั้งวัน
ไม่ต้องเข้าห้องแอร์เลย
แล้วต่อกับสวนลุมเชื่อมต่อกับสวนลุม
มีแบบเชื่อมต่อได้นะเนี่ยหน้าสวนหลวงร9
ใช่
ฝั่งนู้นน่ะ
ข้างหน้าก็มีห้างอีก
ใช่ไหม ดีครับลองพาครอบครัวมานะให้รักธรรมชาติ แล้วเผื่อต่อไปก็มาดูนกได้นะเนี่ย
ที่นี่เปิดถึงกี่โมงแล้วครับอาจารย์
ต้องถามเขาบอก6 โมง
6 โมงเย็น
คือกีฬาทางน้ำถึง5:30 ถึง5:30ถึง5:45
อืมครับ
แต่ก็ค่อยมานะคือมาผมว่าวันนี้เต็มแล้ววันนี้เกิดมาไม่ต้องหวังว่าจะได้เล่นละมาดูบรรยากาศก่อน แล้วมาวันธรรมดามาสมัครล่วงหน้าสวัสดีครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตถ่ายรูป
โอ้ชุดสุดยอดเลยเนี่ย
แฟชั่นสวยงามครับ
รองเท้านี่
ผม
รองเท้าซื้อไหน
ที่ร้านบอกชื่อได้ไหมอาจารย์
บอกได้
อะไรนี่ไงคาร์นิวัล
อ๋อคาร์นิวัลแบบรองเท้านิช
ตอนแรกผมจะไปเล่นบาสละแล้วผมเห็นอาจารย์ไลฟ์อยู่ผมก็เลยขออนุญาตแวะ
เล่นบาสที่ไหนอ่ะ
เนี่ยฮะที่นี่ก็ได้
แล้วมีใครมาเล่นส่วนใหญ่
เล่นคนเดียวอาจารย์
อ๋อโอเค
จะเล่นกับผมไหม
ไม่เอาไม่เอายอมแพ้หมดแรงแล้ววันหลังมาวันหลังมา
ครับ
ขอบคุณนะครับ
มันเห็นชัดเลยนะที่นี่คนมาใช้น้อยมากถ้าเทียบกับ
แต่ว่า public ก็น้อยอ่ะ public จอดไม่มี
คนเยอะนะคะ
อาจจะยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์
เยอะวันไหน
มันหยุดนี่แหละ
คนเยอะแต่หมายถึงว่าคนเล่นกีฬาทางน้ำหรือคนเล่น
คุณป้าลมณ์ดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องห่วงนะใจเย็นนะ เนี่ยอย่างเงี้ย มาพี่ชายผมก็มาผมส่งพี่ชายผมมาแล้วไงเขาก็โดนร้องเรียนประจำเขาก็โดนเป็นผม พี่ชายผมเลย
มาเอง
เข้าใจรู้แล้วนะเดี๋ยวจัดการให้ ได้ครับใจเย็นครับ ก็คุยกันสบายๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องป้าคนเดียวถูกไหมมันเป็นเรื่อง
เข้าใจ
แล้วก็
มันไม่มีเรื่องของคนเดียวหรอกมันเรื่องของสาธารณะอยู่แล้ว ถ้าเรื่องคนเดียวผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว สวัสดีจ้า วิ่งยัง วิ่งยัง
วิ่งแล้วค่ะ
โอเคแข็งแรงนะจ๊ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจบลงไปแล้วจบไลฟ์ระวังหลัง
ครับผม
สวัสดีครับเอาเลยครับ ทำอะไรวันนี้
มาหาโดยเฉพาะเลยครับ
เฮ้ย
อาจารย์ต้อง
มาจากโคราชแล้วครับเนี่ย
พี่เขาแล้วเขาทำงานหาเงินเติมน้ำมัน
ไปไหมไปไหม
เก็บเงิน
เพื่อดีไซน์สวยงามครับ
เนี่ยดูอาจารย์
โอเค ขอบคุณนะครับ
ขับตก ดูด้วยเล็กด้วย
ถ่ายรูปหน่อยครับท่าน
ไปเดียวนะไปเดียวนะ อยู่ไหนเนี่ย
สำนักระบายน้ำ
สุดยอดเลยครับผม
ขับรถมาจากสวนหลวงร9
โอ้เยี่ยมมากครับ
ครับเมื่อกี้ผมไม่ได้เลย
มาลูกมาลูกมาถ่ายรูป
ไปบัวมา
เมื่อกี้อายไม่ยอมถ่าย
หนึ่งสอง
เฮ้ยคนไปไหนอะ
ไปนู่นครับ นี่เขามาจากวัฒกรรมกันเลยอยากเห็นท่านมา
ต้องไหนได้ครับไปเดี๋ยวนะ
ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่กันที่บึงหนองบอนนะครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยงาม เล่นกีฬาทางน้ำได้ พาสุนัขมาเดินเล่นได้ บรรยากาศดีอยู่ได้จนถึงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ประมาณ6 โมงเย็น
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาว่างก็ มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ
ระวังจักรยาน
ผมรัวนะ ไปซีเล็กเอานะ
เวลาขณะนี้ประมาณ 9:30 นนะครับแดดก็แรงนะครับ แต่ว่ามีลมตลอดเวลา ดังนั้นก็สบายๆครับผม
ขอบคุณนะครับ วันนี้อยู่ศูนย์ไหนเนี่ย
อยู่เนี่ยค่ะอยู่หน้าฟอนค่ะ
คนเยอะไหมวันนี้
ยังค่ะตอนเช้า
เอาหลายรูปเลยนะ
อยู่แถวนี้ค่ะซอย48
โอ้สบายนะ
ไปซีเล็กเอานะ
เลย อ้าวคนไหนเนี่ยเดี๋ยวเอาน้องก่อนดิ
ไอโฟนหน่อย
ครับ ได้ไหมโอเคมา
ช้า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 
โอเคไป โอเคครับ
ของพี่คนนี้
ห้องไหนคนนี้ก่อนนะครับ โอเค ครับ ไอ้เด็กสวยผมช่วยไม่ได้นะ ต้องทำเองนะ ต้องโทษคนถ่ายอ่ะ
ได้ทีนึงอ้าว
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ทีครับเมื่อกี้มันไม่ได้ครับ1 2
โอเค พวกเราเดี๋ยวเราปิดที่บึงหนองบอนนะได้จากกล้องอยู่ไหนจ้า
ครับ
กี่ขวบมาเนี่ยฮะคนดี เก่ง
3 2 1
โอเคขอบคุณนะครับ ระวังระวังร่วงนะ
ครับผมครับ
ไปได้แล้วพวกเรา
ครับผม
กลับบ้านไปดูแลลูกเมียแล้ว
สุดท้ายค่ะ ขอให้เรา
สู้ๆนะผู้ว่า
มาครับมาเดี๋ยวบอกอีกทีนะ
เพราะว่าอย่างวันนี้มาจากไลน์แล้วก็รีบมา
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ พวกเราลาก่อนลาก่อนนะ สวัสดีนะครับ อยู่ไหนเนี่ยกล้องอยู่ไหน มือขวามามือขวา โอเคครับขอบคุณนะโอเคไปเดี๋ยวลาด้วยรูปนี้
ครับผม
โอ้โหนี่พี่เกียร์เลย
อาจารย์พี่เกียร์ครับพี่เกียร์
พี่เกียร์โหดว่ะพี่เกียร์คือจักรยานที่ไม่มีการเปลี่ยนเกียร์ มีเบรกไหมมีเบรก
แรงล้วนๆต้องมีเบรกครับอาจารย์เพราะว่าวิ่งที่นี่สาธารณะ
มีเบรก อันตรายแต่ว่าแบบไม่มีการเปลี่ยนเกียร์
โดยดั้งเดิมจะไม่มี
แต่ผมทีมงานเขา เดินไปทีมงานเลย
โอเคครับขอบคุณนะครับ
การเอาแพ็กกาเป็นบึงนะ
มุมนี้ แล้วก็ลาละ วันนี้ก็หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็ไปทำภารกิจเย็นนี้ก็มีงาน แต่เย็นนี้ได้ไปบางกอกใหญ่เนาะ ก็มีอะไรสักอย่างอ่ะ 4 โมงเย็นเดี๋ยวดูเวลา
ดนตรีฮะอาจารย์
ดนตรีมั้งนะครับ โอเคครับพวกเราขอบคุณมากที่อดทนอยู่กับเรานะ
ครับแล้วพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชม
วันอาทิตย์ ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมี
ยามชีพยังดี ฉันยังมีแรง
อาจมีวันท้อถึง
มีวันท้อถึงคราวอ่อนแรง
แรงพักเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง
พักเดียวเดียวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง
ฉันจึงยังไหว
ฉัน ยังไว้ ตั้งเตือนหัวใจ
เตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไป
เตือนไว้ว่าฉันยังคง ต้องไปต่อไป
สวัสดีครับสวัสดีวันอาทิตย์ครับ
สวัสดีครับ
โอเค